เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits แล้วก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับนะและนี่อยู่ผม Shiro Kung นะครับนะหรือว่าจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะไม่ว่ากันนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับนะผมจะมาสอน combo ดาบ Yama นะครับนะซึ่งผมจะใช้เป็น Yama นะครับ Superhuman ผลนอดดำนะครับแล้วก็คาบูชะนะครับใช้ 4 อย่างนะครับนะ ก็มี 4 อย่างตามนี้นะครับผมนะก็เตรียมเซตตามนี้เลยส่วนแว่นผมจะใช้เป็นแว่นโดฟานะครับนะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ วอล์กหรือว่าวาคิลี่ในการ เล่นกับสายดาบนะครับเพราะว่า วอล์กหรือว่าวาคิลี่นะครับนะคือเรียกสั้นๆว่าวอล์กนะครับที่คนไทยส่วนใหญ่เราชอบเรียกกันนะครับนะมันเพิ่ม damage ให้ดาบเยอะสุดนะตอนนี้ก็จริงครับแต่ว่า มันไม่เพิ่มความถึกนะครับนะแว่นโดฟาดีตรงที่สามารถเล่นได้ทุกสายนะครับนะมันบวก damage ทุกสาย 8% เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนดาบผลปีศาจนะครับคือทุกอย่างเลยนะครับนะแล้วก็ สามารถเพิ่มความถึกนะครับนะต้าน damage จากทุกสายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนดาบหมัดนะครับแล้วก็ดาบนะทุกอย่างเลยแว่นโดฟาคือกันทุกอย่างเลยนะครับนะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่ง 25% นะครับนะเพิ่ม Energy กับเลือดมาประมาณ 250 ด้วยนะครับนะมันดีตรงนี้แหละนะครับแว่นโดฟานะแล้วก็ ลด cooldown นะครับนะอันนี้คือสำคัญเลยของแว่นโดฟาลด cooldown นะครับลด cooldown ทุกอย่างเลยลด cooldown หมัดผลปืนนะครับ ดาบนะครับทุกอย่างเลยนะครับนะแว่นโดฟาเลยดีตรงนี้นะครับนะเผื่อคนยังไม่รู้นะครับผมนะ ว่าทำไมผมถึงใช้แว่นโดฟาแล้วก็ชอบแว่นโดฟามากที่สุดนะครับผมนะก็นี่แหละครับเหตุผลคือมันมีแบบ ก็คือมันดีอะนะครับนะแว่นโดฟาคือมันดีครับมัน 8% ทุกอย่างอะเอาง่ายๆนะครับนะคือดีตรงนี้แหละนะก็ ใครมีความเห็นอย่างไรก็ไม่ว่ากันนะครับผมนะก็เนาะผมชอบแว่นโดฟานะครับผม ก็ดาบ Yama นะครับเป็นดาบที่มันจะมี skill Z มันจะมี2 hitbox นะครับนะ skill Z นะมันจะมี2 hitbox นะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะ มีหมุนตัวแล้วก็มีตรงไฟนะครับผมนะตรงปลายทางจะมีไฟนะครับผมนะมันจะมี2 hitbox นะครับส่วน skill X นะครับมันจะเป็นพายุอย่างนี้นะครับนะ skill X คล้ายๆดาบtushitaเลยนะครับนะแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นพายุนะครับมันจะทำ damage ประมาณ 2-3 hitbox ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู combo กันได้เลยนะครับผม โอเคเลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
2,164ครับ
โอเคครับผมถ้า คือมัน skill มันออกไปครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ZX นะครับของดาบแล้วก็ Super Human ทั้ง3 skill คือโดนหมดเลยนะก็ถ้าเอาไป ใช้กับคนจริงๆน่าจะประมาณ ถ้าค่าหัว2.5 ล้านแบบต่ำๆเลยนะผมว่าน่าจะตายเลยนะครับนะแต่ว่า ผมกับ JPK นะครับค่าหัว buff มัน20 ล้านเท่ากันนะครับนะก็เลยไม่ตายนะครับคือมันถึกเกินนะ buff มันเวอร์เกินนะมันเลยไม่ one shot นะแต่ถ้าเกิดแบบ2.5 ล้านเท่ากันนะเนี่ยคือไม่แน่นะครับนะแบบอีกฝ่าย2.5 ล้านเรา2.5 ล้านเนี่ยอาจจะตายเลยนะครับนะก็ต้องเอาไปลองดูเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู combo ต่อไปกันได้เลยนะครับผม โอเคเท่าไหร่ครับ
2,559ครับ
อ๋อโอเคครับผมประมาณนี้นะครับนะแต่ละครั้งมัน damage จะไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่ว่าเราล็อก Superhuman skill Z เนี่ยใกล้เท่าไหร่นะครับคือ Superhuman เนี่ยนะครับยิ่งใกล้นะยิ่งล็อกใกล้ใช่ไหมมันยิ่ง damage แรงนะครับนะก็อยู่ที่จังหวะในการใช้ Superhuman ล็อกด้วยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู combo ต่อไปได้เลย โอเคเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ2,132ครับ
ประมาณนั้นนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ 2,100 กว่าๆนะครับหรือถ้า ค่าลองคือคนดูต้องเอาไปลองกับค่าหัวแบบ2.5 ล้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะแบบ เอา2.5 ล้านกับ2.5 ล้านแบบ วัด combo กันดูนะครับว่ามันจะตายหรือเปล่าเพราะผม ไม่แน่ใจนะครับนะผมไม่มีแบบ ตัวแบบ2.5 ล้านมาวัดกันอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า มารินผมก็2.5 ล้านนะครับแต่ไม่รู้แบบจะหาแบบใครที่แบบค่าหัวแบบ2.5 ล้านมาวัดนะครับนะคือส่วนใหญ่คนที่ผมรู้จักเขาจะค่าหัวเยอะๆกันทั้งนั้นเลยนะครับนะก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวไปดู combo สุดท้ายนะครับ โอเคได้เท่าไหร่ครับ
2,302ครับ
โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ combo สุดท้ายนะครับนะก็ดาบ yama ก็มี combo ประมาณนี้นะทุกคนนะครับนะถ้า ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับนะถ้าเกิดมัน ในจังหวะ PVP ถามว่ามันมีโอกาส combo แบบนี้ได้ไหมมันมีโอกาสนะครับแต่ว่ายากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเอา combo ไปใช้ล่าค่าหัวกันนะครับนะแบบไปไล่ฆ่าคนล่าค่าหัวเงี้ยอันนี้พอได้นะครับนะแบบ มันน่าจะตายแหละนะครับถ้าเกิดแบบเรา buff ค่าหัวเยอะกว่าเขาหรือว่า เราไปฆ่าแบบคนค่าหัวน้อยเงี้ยอาจจะ one shot เลยก็ได้นะครับนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลอง PVP ให้ดูนะครับนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับเริ่มเลย
อะไรอยู่เปล่า
ออกแล้วครับออกแล้ว
เสียบ
โอ้โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็25ล้านเท่ากันนะครับหรือว่าบัฟ20ล้านเท่ากันนะครับประมาณนี้นะครับโอเคก็ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ารับชมนะครับนะวันนี้ขอบคุณคุณเจด้วยนะครับนะครับ
ผม
<laughs> ก็นะครับถ้าชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจกับผมนะครับนะก็ขอบคุณกำลังใจดีๆจาก FC แล้วก็วัยรุ่น Blox Fruits ที่น่าทุกคนด้วยนะครับนะขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับนะก็ สำหรับวันนี้ครับผมชิโร่หรือว่าชิโร่ก็ได้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม